เครื่องรางโยนีหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ช่วยเสริมด้านเสน่ห์เมตตานะคะ ให้กับท่านที่บูชาค่ะ เครื่องรางโยนีหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ หรือหลวงปู่ตี๋วัดหูช้าง จะจารอักขระที่เกี่ยวกับหัวใจมหาเสน่ห์โดยตรงนะคะ ท่านที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเข้าหาผู้คน เข้าหาผู้ใหญ่ของานขอการเจรจาค้าขายนะคะ หรืออยากได้เสน่ห์เมตตาก็บูชาโยนีได้เลยค่ะ โยนีนะคะ หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างสามารถบูชาได้ทั้งชายและหญิงค่ะ ภาวนานะคะ แล้วก็พกพาไปได้ทุกที่ค่ะ เวลาเราจะใช้เราก็อธิษฐานเอาค่ะว่าอยากได้เรื่องอะไรนะคะนี่ค่ะ อักขระรอยจานหลวงปู่ตี๋นะคะ จานละเสกรับประกันแท้จากวัดค่ะ นี่นะคะ พี่ๆท่านใดที่ มองหาเครื่องรางที่เด่นด้านนี้อยู่นะคะไอแนะนำเป็นโยนีเลยค่ะ เป็นเครื่องรางยอดนิยมของวัดหูช้างอีกหนึ่งชิ้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาก็จะบูชาคู่กับปลัดขิกนะคะ นี่ค่ะ บูชาคู่กับปลัดขิกแบบนี้นะคะ ปลัดขิกก็เด่นด้านค้าขายเจรจานะคะ เมตตามหานิยมเช่นเดียวกัน ก็พุทธคุณก็จะไปในทางเดียวกันนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนี้ค่ะ หลวงปู่ตี๋นะคะ ท่านว่าปลัดขิกและโยนีนะคะ เป็นของคู่กันค่ะ อย่างปลัดขิกนะคะ เขาจะเหลาให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นของผู้ชายแบบนี้ ส่วนโยนีนะคะ เขาก็จะเหลาให้เป็นลักษณะของผู้หญิงค่ะ นี่นะคะ ก็หญิงชายก็ย่อมคู่กันค่ะ เวลาคู่กันแล้วพุทธคุณจะ ดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องรางโบราณนะคะ อันนี้ก็ใช้กันมานานแล้ว เป็นเครื่องรางยอดนิยมของวัดหูช้างเลยค่ะ หลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ เป็นผู้สืบทอดพุทธาคม หลวงปู่กีวัดหูช้าง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ผู้สร้างตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์ค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อตี๋นะคะ ท่านเป็นหลานแท้ๆค่ะ ได้วิชามาจากหลวงปู่กีโดยตรงเลยนะคะ ท่านที่ เล่นหาเครื่องรางต้องรู้จักดีแน่นอนค่ะ นี่นะคะปลัดขิกและโยนีหลวงพ่อตี๋หรือหลวงปู่ตี๋วัดหูช้างค่ะ ปัจจุบันนะคะ หลวงปู่ตี๋นะคะ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดหูช้างองค์ปัจจุบันนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากเข้าไปกราบท่านนะคะ ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ที่วัดหูช้างนะคะ เข้าไปกุฏิด้านในค่ะ นี่นะคะ หลวงปู่ตี๋วัดหูช้าง เดี๋ยวอาจจะให้ดูรูปท่านนะคะ นี่นะคะ องค์หน้านะคะ คือหลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ตอนท่านอายุ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงปู่กีวัดหูช้าง หลวงปู่รอดวัดในโรงนะคะ ผู้สร้างเบี้ยแก้ขลังนะคะของเมืองไทย หลวงพ่อตี๋นะคะ เบี้ยแก้ของท่านก็ได้วิชามาจากหลวงปู่รอดวัดในโรงนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจเครื่องรางเบี้ยแก้เดี๋ยวอาจจะทำคลิปให้ใหม่อีกหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้ไอขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ